สนใจธุรกิจแฟรนไชส์สร้างรายได้ให้ครอบครัวและตนเองไม่ยากอย่างที่คิด เพียงท่านเป็นเกษตรกร ทายาทเกษตรกร บัณฑิตที่จบใหม่ เกษตรกรรุ่นใหม่ กลุ่มสตาร์ทอัพหรือบุคคล เป็นสหกรณ์การเกษตรหรือวิสาหกิจชุมชน ที่ธกสรับขึ้นทะเบียนเป็นลูกค้า โดยต้องเป็นผู้ได้รับสิทธิ์ให้ทำธุรกิจแฟรนไชส์จากผู้ให้สิทธิ์ หรือเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ที่ธนาคารกำหนด วงเงินกู้สูงสุดถึง สิบ ล้านบาท สนใจติดต่อได้ที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศ ธกสให้มากกว่าสินเชื่อเพื่อพัฒนาชนบท
คุณกำลังฟัง สถานีวิทยุมก สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะ ในระบบ เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์ เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียม ไปยังสถานีวิทยุมกเชียงใหม่ เอ เอ็ม หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมกขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์ และสถานีวิทยุมกสงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์ รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้งสี่ภูมิภาค
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุขอนแก่น เทศบาลตำบลบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น และเทศบาลตำบลโนนท่อน จังหวัดขอนแก่น ขอเชิญผู้สูงอายุและผู้ที่สนใจ ร่วมรับองค์ความรู้ โรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุ สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
สวัสดีครับท่านผู้สูงอายุที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยถึงเรื่องเกี่ยวกับสิทธิของผู้สูงอายุ ซึ่ง มีพระราชบัญญัติผู้สูงอายุแห่งชาติพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่ง พระราชบัญญัติอันนี้ สำหรับผู้สูงอายุแล้วไม่มีโทษนะครับไม่มีกำหนดโทษไม่มี มีแต่เป็นเรื่องของการคุ้มครองส่งเสริมการสนับสนุน มาตรการทางสังคมนะครับ ผู้สูงอายุตามพระราชบัญญัติผู้สูงอายุแห่งชาตินี้ก็หมายถึงว่าบุคคลซึ่งมีอายุ ตั้งแต่หกสิบปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับและมีสัญชาติไทย ก็จะได้รับ ความคุ้มครองจากกฎหมายฉบับนี้นะครับ กฎหมายฉบับนี้ก็มีหลายหน่วยงานของทางราชการนะครับ ซึ่งเข้ามาให้ความ ดูแลให้ความ ช่วยเหลืออยู่นะครับคืออย่างเรื่องของการ บริการทางการแพทย์และการสาธารณสุขทางนี้ก็ทางกระทรวง สาธารณสุขก็รับไปดูแลนะครับให้ความดูแลผู้สูงอายุที่เจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็มีช่องทางที่ผู้สูงอายุจะเข้าไป เข้ารับบริการได้สะดวก คือจะมีช่องทางให้สำหรับผู้สูงอายุเข้าไป ได้รับการรักษาได้รวดเร็วขึ้นนะครับ และนอกจากนั้นก็ยังมีทางด้านการศึกษาคือการศึกษาของทาง อันนี้เขาก็ทางกระทรวงศึกษาธิการเขาก็รับผิดชอบไปคือเป็นการศึกษาของผู้สูงอายุเป็นการศึกษาแบบตลอดชีพ หมายถึงว่า ท่านอยากจะศึกษาเกี่ยวกับอะไรมันก็จะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบเข้ามาให้การดูแล ที่จะให้ ให้การศึกษาตลอดชีพนะคือท่านอยากจะศึกษาอะไรนะครับทั้งด้านอาชีพทั้งด้านการ สุขภาพ อะไรต่างๆนะครับ และนอกจากนั้นยังเรื่องของการประกอบอาชีพที่ทางราชการ เข้าไปให้ความช่วยเหลือที่ที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุที่จะ สามารถที่จะประกอบอาชีพ และไม่เกิดอันตรายต่อผู้สูงอายุนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน และนอกจากนั้นก็ยังมีการพัฒนา ในกิจการ ทางสังคม การรวมกลุ่ม การในลักษณะของเครือข่ายหรือชุมชน ในการรวมกลุ่มก็หมายถึงว่าในกลุ่มชุมชนหรือในหมู่บ้านเนี่ย อาจจะมี ชมรมผู้สูงอายุเกิดขึ้นในหมู่บ้านซึ่งเป็นเป็นชมรมที่ชาวบ้านตั้งขึ้นแล้วก็ให้การดูแลกันเองในชุมชนของตนเอง อันนี้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็มีหน่วยงานต่างๆ เข้าไป ร่วมด้วยนะครับอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่ง ทาง ราชการก็ได้เตรียม ไว้ให้แล้ว นอกจากนั้นมีการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในโดยตรงแก่ผู้สูงอายุ ในอาคารสถานที่หรือใน หน่วยงานทางราชการต่างๆหรือในสิ่งที่ผู้สูงอายุเข้าไปใช้บริการ คือจะดูแลในเรื่องของ การ การเข้าไปทำกิจกรรมหรืออะไรต่างๆนี้คือ จะไม่ให้ผู้สูงอายุได้รับอันตรายจาก ในสถานที่ที่เข้าไปนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องหนึ่งซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาจะรับผิดชอบไป นอกจากนั้นก็มีความอำนวยความสะดวกในเรื่องของ เอ่อความปลอดภัยในยานพาหนะ อันนี้ก็จะรวมไปถึงการที่ว่า ทาง ผู้สูงอายุจะได้รับสิทธิใน เรื่องของลดค่าโดยสารนะครับ หรือจะในการเข้าไป ชมสถานที่ต่างๆซึ่งเป็นของรัฐอย่าง สวนสัตว์หรือ เข้าไปในอุทยานอันนี้ก็ก็มีหน่วยงานเขารับผิดชอบเขาจะให้บริการผู้สูงอายุ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้ อย่างในเรื่องของ พาหนะก็เหมือนกันอย่างในเรื่องของรถยนต์ หรือในรถไฟหรือเครื่องบิน อันนี้เขาก็มีรถ ค่าโดยสารให้ นะครับ คือแต่ละแห่งนั่น ตามที่เขา ได้กำหนดไว้นะครับก็อันนี้เป็นเรื่องที่ผู้สูงอายุก็มีความสะดวกที่จะไปไหนมาไหน แล้วก็เสียค่าใช้จ่ายน้อยนะครับ นอกจากนั้นจะมีการให้ความช่วยเหลือในเรื่องของ เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วเรื่องของชมสถานที่ ที่จะเป็นของรัฐนะครับนั่นน่ะ แล้วการช่วยเหลือ ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือ การ ดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งอาจจะถูก กระทำอันที่ทารุณกรรมหรืออาจจะ ถูกหาผลประโยชน์จากผู้สูงอายุนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่ง ทาง ราชการเขาก็มีกำหนดไว้นะครับว่า ผู้สูงอายุจะไม่ถูกทอดทิ้งนะครับอันนี้ก็เรื่องของทาง เรื่องเป็นเรื่องใหญ่ๆนะครับที่ผมได้คุยไปเนี่ยคือมันทุก ทุกหัวข้อนี่จะมีรายละเอียดอีกทีหนึ่งแต่ว่ารายละเอียดของแต่ละแห่งนี้ก็ อาจจะ เป็นสิ่งที่ว่าผู้สูงอายุบางครั้งเราก็ได้ทำอยู่แล้วหรือบางครั้งเราก็อาจจะนึกไม่ถึงนะครับ และอย่างเรื่องของ บริการอีกอันหนึ่งคือเรื่องของเมื่อ ถึงแก่กรรมเนี่ย เขาทางราชการเขาก็มีเงินให้ความช่วยเหลือ รายละ สองพัน บาทนะครับแต่อันนี้เขาก็มีกฎเกณฑ์ของเขาว่าผู้ที่จะได้รับ สองพัน บาทนี้ ก็จะต้องเป็นผู้ที่มีฐานะ ที่ตกสำรวจตกเกณฑ์มาตรฐานของ ผู้ผู้มีรายได้น้อยนะครับอันนี้เขาก็ให้ สองพัน บาท หรือผู้สูงอายุเมื่อรวมกลุ่มกันแล้วเนี่ย ฝึกอาชีพ เสร็จแล้วคือท่านก็ สามารถที่จะ ตั้งกลุ่มว่าจะทำอาชีพอะไร แล้วก็ทางราชการเขาก็มีการให้ความช่วยเหลือ โดยให้สามารถให้กู้ยืมเป็นทั้งรายบุคคลและทางกลุ่ม รายบุคคลก็ ไม่เกิน สามหมื่นเงี้ยแล้วก็ผ่อนชำระ นะครับผ่อนชำระ ไม่มากครับ ไม่ต้องเสียดอกเบี้ย หรือจะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มก็ได้ได้ถึงเป็นเป็นแสนขึ้นไปครับอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละโครงการที่ ท่านจะเข้าไป ขอรับการช่วยเหลือเขานะครับ นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเผื่อท่านมีความเดือดร้อนนะครับ มีความเดือดร้อน เกี่ยวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งเขามีกฎเกณฑ์ไว้เนี่ยถ้ามีความเดือดร้อนนั่นก็สามารถที่จะเข้าไป ขอรับการช่วยเหลือได้นะครับมีทุกจังหวัดครับ ทุกจังหวัดจะมีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอยู่นะครับท่านสามารถจะเข้าไป ใช้บริการได้ที่นั่นนะครับ ทุกเรื่องที่ผมได้กล่าวมาเนี่ย ก็จะมีหน่วยงานของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตั้งอยู่ในหลายจังหวัดครับคือทั้งผู้สูงอายุเองเนี่ยเขาก็จะมีหน่วยงานซึ่ง ให้ความช่วยเหลือผู้สูงอายุโดยตรงนะครับคืออาจจะให้รับเข้าไปอยู่ในสถานสงเคราะห์นะครับหรือ จะอีกอีกพวกหนึ่งก็คือไม่ได้เข้าในสถานสงเคราะห์ แต่เขาให้บริการ แต่แบบเช้าไปเย็นกลับอย่างในขอนแก่นนี่ก็มีนะครับในขอนแก่นนี่ก็มี ศูนย์ พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุขอนแก่น ซึ่งตั้งอยู่ในตัวเมืองจังหวัดในอำเภอเมืองเนี่ยนะครับอันนี้ก็ให้บริการผู้สูงอายุที่ สามารถจะ ไปมาได้สะดวก มาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับอาจจะ ทำ เรื่องของดนตรีเรื่องของการขับร้อง หรือเรื่องของ ประกอบอาชีพอื่นๆนะครับ แล้วแล้วก็ผู้สูงอายุที่อยู่ใน ศูนย์อันนี้ เขาจะรวม กลุ่มกันนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมอะไรต่างๆเกิดขึ้น นะฮะคืออาจจะมีเรื่องของคาราโอเกะ เรื่องของการจัดงานวันเกิดให้แก่พวกสูงอายุที่มาร่วมกิจกรรมนะครับหรือ หรืออีกพวกหนึ่งก็จะไป เล่นกีฬานะครับ พวกกีฬานี่ก็มี หลายชนิดนะครับแล้วค่อยเจอกันอีกทีในเรื่องของเรื่องกีฬานะครับสำหรับวันนี้เนี่ย คือเราก็จะมาพูดคุยกันเฉพาะเรื่องของสิทธิของผู้สูงอายุ โดยตรงเท่านั้นนะครับ เพราะผู้สูงอายุโดยตรงเนี่ยบางท่านนี่นะไม่ทราบ ว่าทางราชการเนี่ยให้ความช่วยเหลือท่านอยู่ ให้ความดูแลท่านอยู่นะครับแต่ท่านไม่ทราบนะครับแต่บางท่านทราบ แต่ท่านก็ไม่เตรียมพร้อมนะครับที่ว่าท่านไม่เตรียมพร้อมเพราะอะไร บัตรประชาชนท่านมีไหมครับเมื่อท่านมีบัตรประชาชนแล้วท่านเอาติดตัวไหม นะฮะดังนั้นก็ขอให้ท่านเนี่ยนะครับ พยายามไปไหนมาไหนก็แล้วแต่นะครับ ขอให้มีบัตรประชาชนติดตัวไว้ ท่านไปเกิดอะไรขึ้นหรือท่านจะไปใช้สิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ย เขาจะมาถามท่านว่า ท่านอายุ หกสิบปีขึ้นไปแล้วหรือจริงหรือ เพราะบาง ผู้สูงอายุบางท่านนี่แข็งแรงบางท่านก็ยังดูยังกับหนุ่มกับสาวอย่างเงี้ย ผู้ที่เขาทำหน้าที่อันนั้นเขาก็ไม่เชื่อนะครับฉะนั้นก็ขอให้ท่านไปไหนก็แล้วแต่นะครับ ขอให้ติดใบ บัตรประชาชนไปด้วยนะครับเพราะถ้าเผื่อท่านไปเกิดอุบัติเหตุ หรือไปติดต่ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ความสะดวกจะอยู่ที่นั่นอยู่ที่เรื่องของบัตรประชาชน แม้แต่ไปโรงพยาบาลก็ดีไปโรงพยาบาลเขาก็จะขอบัตรประชาชนดูว่า ท่านจะได้สิทธิ์ไหม ท่านบอกท่านเป็นสูงอายุแต่ท่านไม่มีหลักฐานอะไร ฉะนั้นไปโรงพยาบาลท่านก็ต้องยื่น หลักฐานให้เขาว่าเออท่านเป็นผู้สูงอายุนะคือบัตรประชาชน หรือท่านจะไปโดยสารรถโดยสาร จะ รถบขสหรือรถแต่ รถไฟหรือเครื่องบินเขาก็จะถามท่านเหมือนกันเขาก็จะขอนะฮะ คืออย่างถ้าเผื่อท่านไปในกรุงเทพนี่ ส่วนที่จะลดค่าโดยสารให้ท่านเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะฮะขสมกหรือ รถไฟ นะครับอันนั้นเขาก็ต้องใช้บัตรประชาชนเหมือนกันแต่นั้นบัตรประชาชนเนี่ย รัฐเขาออกให้แล้วเนี่ยมันมีความสำคัญมากนะครับ ว่าท่านจะจะ รับบริการอะไรต่างๆก็ต้องต้องดูแลอันนี้นะครับเขาก็จะได้เชื่อว่าเออท่านเป็นผู้สูงอายุนะ และท่านเป็นคนไทยนะครับ เพราะ พระราชบัญญัติผู้สูงอายุอันนี้เขาก็กำหนดไว้เลยว่า ผู้ที่จะได้รับบริการอันเนี้ยคือเรื่องเนี้ย ก็จะต้องเป็นมีสัญชาติไทย ฉะนั้นก็ขอให้ ทุกท่านนะครับ ทุกท่านถ้าเผื่อท่านไม่เข้าใจหรือท่านไม่ทราบหรือท่านไม่รู้ ท่านก็ไปขอความรู้ความ จาก ทางทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งมีอยู่ในจังหวัดของท่านนะครับท่านไปขอ ขอให้เขาช่วยชี้แจงทำความเข้าใจกับท่านอีกทีได้คือท่านจะได้มีความสะดวก ไปไหนต่างๆท่านก็ไม่ต้องไม่ต้องเกรง ไม่ต้องกลัวว่าเออท่านจะ ตกที่จะไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับอันนี้ก็ ก็อยากจะฝากไว้นะครับแล้วก็ถ้าเผื่อมีโอกาสนะครับ เราค่อยมาพูดมาคุยกัน เพราะถ้า คุยแต่ฝ่ายเดียว มันก็บางครั้งนี่ ไม่มีการถามไม่มีการสื่อสารทั้งสองฝ่ายนี่มันก็บางบางเรื่องบางราวนี้ เราก็อาจจะพูดไม่หมดหรือเราอาจจะให้ความรู้ท่านไม่ได้เต็มที่ดังนั้นถ้าเผื่อ ท่านได้มีโอกาสหรือในอยู่อยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ในประเทศไทยนี้ ท่านไปขอให้ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เขาไปช่วย เสนอแนะช่วยให้ความรู้กับท่านในชุมชนเลยเขาก็ทำได้เพราะเขามีหน่วยงานอยู่นะฮะ ทุกแห่งนะครับอย่างของที่ขอนแก่นนี่นะครับ ก็ เราก็เหมือนกันเราก็ออกไปให้ความช่วยให้ความให้ความรู้แก่ผู้สูงอายุ ในพื้นที่ ใน ชุมชนหรือใน กลุ่มไหนที่เขาต้องการให้ เราเข้าไปช่วยดูแลไปช่วยให้ความรู้เขาเราก็ไปทำอยู่แล้ว อันนี้เป็นเรื่องของที่ว่า ไม่ใช่ว่าให้เรารู้ทุกทุกอย่างทุกเรื่องนะครับดังนั้น ถ้าเผื่อทางที่ดีแล้ว ท่านก็พยายาม หรือท่านที่อยู่โรงเรียนผู้สูงอายุอยู่แล้วเนี่ย ก็จะมีคนมีครูบาอาจารย์หรือมีวิทยากรที่เข้าไปสอนท่านอยู่แล้วไปบอกท่านอยู่แล้วคือสิทธิและหน้าที่อะไรต่างๆนั้น จะมีอยู่นะครับและท่านจะได้สะดวกแก่การที่ว่าท่านจะไปหาเขา หรือจะไปขอรับความช่วยเหลือจากเขา ท่านก็พูดกับเขาได้นะครับ แล้วท่านก็จะได้ซักถามกับเขาได้ว่าเออ ท่านทำอย่างนี้ถูกต้องไหมแล้วท่านจะต้องเตรียมอะไรไปหาเขาไหมเวลาไปขอรับความช่วยเหลือนะครับอันนี้ก็ ผมว่า ให้ท่าน อยู่ในจังหวัดไหนเนี่ยท่านก็พยายามนะครับขอรับความช่วยเหลือจากจังหวัดที่ท่านอยู่นั่นก็จะสะดวกกว่าที่จะไปที่อื่นนะครับนะครับอันนี้ก็จะอยากจะฝากไปนะครับแล้วก็อย่าลืม ที่ผมต้องเตือนว่าอย่าลืมเพราะผมทราบอยู่ว่า ผู้สูงอายุเราเนี่ยนะครับ ไปไหนมาไหนก็แล้วแต่ บัตรประชาชนไม่ยอมติดตัวครับ นะฮะท่านจะไว้ใต้เชียนหมากมั่งจะไว้ ที่อื่นเนี่ยนะครับท่านจะไว้แบบนั้นท่านบอกว่าเออ บัตรผู้บัตรประชาชนผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ใต้เชียนหมากก็อยู่กับบ้านฉันนี่ครับดังนั้นเวลาท่านไปเขาถามท่านเนี่ยท่านก็ไม่สามารถจะตอบเขาได้ นะครับอันนั้นก็ขอฝากไว้เลยครับเพราะผมเจอมาแล้วอันเนี้ยเรื่องผู้สูงอายุเนี่ยไปไหนมาไหน ผมเคยพาผู้สูงอายุไป นะครับ ไปเที่ยวสวนสัตว์เนี่ยนะครับ ต่างคนต่างลงรถแล้วก็เข้าไปเลยไม่รู้ว่าเขามี มี อะไรให้ความช่วยเหลืออะไรไว้บ้างนะครับอย่างเข้าไปสวนสัตว์ต่างๆเนี่ยนะครับเข้าไปปุ๊บเนี่ย ไปบอกผู้สูงอายุเขาก็ไม่เชื่อ พอผมไปเห็นก็ผมลงไปเอา อันนี้มันเกินหกสิบหมดแล้วเนี่ยไหนเอาบัตรมา บางท่านก็เอามาบางท่านก็ไม่เอามา ท่านที่ไม่เอามาท่านก็ต้องเสียเงินเข้าไปแต่ท่านที่เอามาก็ไม่เสียเงินนะครับดังนั้นก็คือผมต้องขอย้ำไว้เลย บัตรประชาชน อันนี้สำคัญครับนะฮะขอติดตัวไว้ครับก็เมื่อกี้นี้ผมก็ได้พูดเกี่ยวถึงเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของผู้สูงอายุนะครับ ตอนนี้ก็เลยอยากจะเอาเรื่องของกีฬา ในผู้สูงอายุ นะครับ ซึ่งตอนนี้ กีฬาชนิดนี้นะครับ ก็มันยังไม่ค่อยแพร่หลายแต่มันเป็นกีฬาซึ่ง เดี๋ยวนี้เป็นกีฬานานาชาติไปแล้วนะครับ ที่ผมพูดว่าเป็นกีฬานานาชาตินี่คือกีฬาเกตบอลนะครับ เกตบอลนี่คือ ผู้สูงอายุ เล่นได้อย่างดีครับเพราะเป็นการออกกำลังกายผู้สูงอายุ แล้วก็เป็นการที่ใช้สมองของผู้สูงอายุที่จะ วางแผนนะครับก็จะทำให้เราได้ ได้ได้รับการออกกำลังกายแล้วก็ได้รับการ ฝึกสมองด้วยนะครับอันนี้ก็คือกีฬานี้ เป็นสนามครับเขามีสนาม สนามเขาก็ไม่ไม่ไม่กว้างใหญ่ครับไม่เหมือนสนามฟุตบอลครับ หรือสนามกอล์ฟอะไรไม่เหมือนนะครับเป็นสนามซึ่งมีความ กว้างเพียงแค่สิบห้าเมตรนะครับยาวก็คือ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเมตรนะครับ แล้วก็ จะผู้สูงอายุ จะเล่นอยู่ในในกรอบนี้นะครับ และในในกรอบนี้เขาจะ เขาจะมีประตู เป็นเป็นแบบไอ้ แบบประตูโกลอย่างนั้นนะครับ แต่ไม่ได้มีประตูใหญ่นะประตูก็ กว้างประมาณสักแค่ สิบสอง สิบสองนิ้วนะฮะ ก็มีอยู่สามประตูคือแต่ละประตูนี่จะห่างกัน พอควรนะครับ แล้วก็การตีเนี่ยจะครั้งแรกเนี่ย จะต้องตีจากข้างนอกเข้าไปนะครับ คืออันนี้ถ้าเผื่อเห็นรูปภาพเลยนะอะไรแล้วก็จะจะเข้าใจได้ง่ายครับคือ การเล่นกีฬาอันเนี้ยนะฮะเกตบอลเนี่ยนะครับ เขาต้องเล่นเป็นทีมนะครับทีมหนึ่งนี่ก็มี ฝ่ายละห้าคนนะครับฝ่ายละห้าคน แล้วมันมีไม้ซึ่งคล้ายๆไม้กอล์ฟเงี้ยนะครับ ตีลูกลูกมันก็เป็นลูกกลมๆนะครับ ลูกกลมๆเท่ากับไอ้ลูกบอลลูกเล็กๆนะครับ นะฮะ แต่นะคือตี เขามีอยู่ว่าเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สิบ นะเขาจะแบ่งเป็นสองพวก คือพวกหนึ่งจะ เบอร์คี่คือเลขหนึ่งเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดเลขเก้านะครับฝ่ายหนึ่ง แล้วลูกก็สีหนึ่งสีขาวเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็คือเบอร์สอง เบอร์สี่เบอร์หกเบอร์แปดเบอร์สิบนะครับ แล้วก็ใช้การเล่นเนี่ยเขาใช้เวลา เกมละสามสิบนาที นะครับแบ่งกันตีผลัดกันตี คือถ้าเผื่อเบอร์หนึ่งตีไปแล้วเนี่ย ถ้าเผื่อไม่ผ่านประตูหนึ่ง จะต้องไปต่อ คนที่อยู่เบอร์สิบไปต่อหลังเขา ให้เบอร์สองตีต่อเมื่อถ้าเผื่อเบอร์สองตีเข้าไปปุ๊บก็ถึงจะได้ตีไปประตูที่สามได้ที่สองได้นะครับ ประตู ถึงประตูที่สองถ้าประตูที่สองไม่เข้าปุ๊บเนี่ย คนที่อยู่ถัดไปคือคนที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่สิบ ถึงที่สิบแล้วถึงจะมาขึ้น คนไปที่เบอร์หนึ่งอีกนะครับ กว่าจะครบรอบหนึ่งเนี่ย ก็ เราต้องใช้การเดิน การเดินแล้วการวางแผนว่าเออ เราตีไปตรงนั้นเนี่ยแล้วทำยังไงอีกอีกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยถึงจะผ่านประตูที่สอง หรืออีกครั้งหนึ่งจะไปสั่นผ่านประตูที่สาม แล้วสุดท้ายคือจะมีเขาเรียกโกโพคือไม้เดี่ยวฝังไว้ว่าตรงกลางอันนั้นถ้าพอจบอันนั้นก็ เป็นอันว่าจบกันนะครับอันนั้นถ้าเผื่อเราเล่นแล้วเนี่ย เราเล่นแล้วนี่เราตีครั้งแรกสมมุติว่าเราครั้งแรกเราตีเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ เราไปผ่านประตูหนึ่งมาแล้วนี่เราก็ได้คะแนนแล้วนะครับเราได้คะแนนเขาจะมีสกอร์ขึ้นคะแนนไว้ แต่ละคนนะครับตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์สิบเนี่ยเขาจะมี มีสกอร์ไว้เลยใครตีเบอร์ไหนคะแนนจะขึ้นของเบอร์นั้นนะครับ เมื่อตีแค่ตีจบไปแล้วนี่ คือเพิ่มเบอร์เบอร์มือหนึ่งเนี่ยเบอร์หนึ่งเนี่ยตีไปผ่านประตูหนึ่งไปแล้ว ยังไม่ผ่านประตูสอง ก็ต้องหยุดเล่น คนที่เบอร์ที่สองก็จะเข้ามาตีต้องผ่านเบอร์หนึ่งประตูที่หนึ่งก่อน ถ้าเผื่อไม่ผ่านประตูที่หนึ่งก็ต้องไป ไปต่อหลังคนที่สิบไปนะครับคือกว่าจะถึงตัวเองนี่ก็ได้พัก ได้พักแล้วก็ได้วางแผนว่าเออตัวเองจะตียังไงถึงจะผ่านประตูที่หนึ่ง นะครับ แล้วในการเล่นนั่นเขาก็มี ถ้าเผื่อเรา ตีลูกเรานี่เข้าไปแล้วเนี่ยไปตีลูกเราไปถูก ของเราเองหรือฝ่ายตรงข้ามก็แล้วแต่นะครับเพราะถูกถูกลูกของเราเองนี่ ก็มันมีการช่วยกันนะครับเขาเรียกว่า แต่ทัดเมื่อไปทัดลูกของตัวเองแล้วเนี่ยเราก็เอาลูกของตัวเองเนี่ยมาวางแล้วก็เอาเท้าเหยียบลูกของตัวเองทั้งสองลูกนี่แล้วก็ตีเพื่อให้มันกระทบเลขลูกอีกลูกมันได้ออกไปนะครับอันนี้ ถ้าเผื่อฝ่ายตรงข้ามนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเผื่อเรา ทัดมาแล้วเนี่ยเราสปาร์กเนี่ยเราก็ต้องเอาฝ่ายตรงข้ามออกนอกนอกเส้นขอบสนามไป เพื่อเขาจะได้เริ่มต้นใหม่เขาได้ช้าลงไปอีกนะครับอันนี้เป็นเรื่องของกีฬา ซึ่งเดี๋ยวนี้นะครับ เป็นกีฬานานาชาติไปแล้วกีฬานี้ก็มาจากญี่ปุ่นนะครับ มีคนไทยเราไป อาจารย์ที่อุดรเข้าไปศึกษาที่ญี่ปุ่นแล้วเขาก็เห็นว่าผู้สูงอายุที่ญี่ปุ่นมีอายุยืนแล้วเขาก็เล่นกีฬาอันนี้ เขาก็เลยเอากีฬานี้ก็ มันยังไม่เผยแพร่เท่าที่ควรนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทางการกีฬาเขาก็ รู้สึกว่าเขาจะ เอาเข้าไปเป็นกีฬาของ แห่งชาติไปเหมือนกันครับก็ผมไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะเอาเข้าไปแล้วหรือยัง เพราะเขาตอนนั้นก็เข้าไปหลายหนแล้วก็เป็นกีฬาสาธิตไปนะครับอันนี้เป็นกีฬาซึ่งผู้สูงอายุเล่น เรียกว่าสิบคนเนี่ยเราได้สังสรรค์กันเราได้คุยกันเราได้ ได้ หยอกล้อกันนะฮะ คือไม่เหนื่อยแล้วก็มีความสามัคคีเกิดขึ้นในในหมู่ของพวกที่เล่นด้วยกันนี้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ สมอง เราได้ใช้สมองของเราที่ว่าเออทำอย่างไร เมื่อเราตีลูกของเราไปแล้วเนี่ย จะให้ไปชนลูกของอีกฝ่ายหนึ่งหรือชนพวกเรากันเองเพื่อจะช่วยพวกเรากันเองให้เข้าประตูสองประตูสามนะครับอันเนี้ยคือเป็นเรื่องที่ ผู้สูงอายุสมควรที่จะมาลองเล่นกันดูนะครับ ครับขอบคุณมากครับถ้ามีโอกาสแล้วเราก็ค่อย มาเจอกันต่ออีกนะครับ
ท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังองค์ความรู้โรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศได้ทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทั้งสี่ภูมิภาคมก.บางเขน เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์รับชมและฟังทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช มก.เชียงใหม่ เอ เอ็ม หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์รับชมและฟังทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เค ยู ซี เอ็ม หกหนึ่งสอง ดอท คอม มก.ขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์รับชมและฟังทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เค ยู หนึ่งสามหนึ่งสี่ ดอท คอม มก.สงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์รับชมและฟังทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เค ยู หนึ่งสองหกเก้า ดอท คอม และช่อง YouTube เค ยู Radio Thailand อย่าลืม
อย่าลืม
เรามีนัดกันนะคะ
เรามีนัดกันนะคะ
ฟังวิทยุ มก. แล้วได้ความรู้
ทั้งเรื่องการเกษตร เรื่องสุขภาพ อยากฮื้อหมู่เฮาจาวเหนือ
ฟังกันนักนักเจ้า
ก็มีทุกเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตร
วัฒนธรรมท้องถิ่น มาร่วมกันร่วมมือ